Le Corbusier ผู้เปิดโลกทรรศน์ใหม่ให้กับงานสถาปัตยกรรมและงานออกแบบ Who is he? ใครคือ Le Corbusier ชื่อเสียงของ Le Corbusier ฝังรากลึกอยู่ในประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมสมัยใหม่หรือโมเดิร์นิซึม ชื่อ Le Corbusier เป็นเพียงนามแฝงในการสร้างผลงาน ส่วนชื่อที่แท้จริงของเขาคือ ชาล เอดัวร์ ชันเลกรี Le Corbusier เกิดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ใช้ชีวิตทำงานอยู่ในฝรั่งเศส และเปลี่ยนสัญชาติเป็นฝรั่งเศสในเวลาต่อมา ในช่วงชีวิตของเขาตั้งแต่ปี ค.ศ. 1887 ถึง 1965 เขาสนใจเรื่องเครื่องจักรกลต่างๆ ชีวิตในปารีส กลิ่นอายศิลปะ คิวบิซึม เซเรียลิซึม โดยทั้งหมดล้วนหล่อหลวมให้เกิดเป็น Le Corbusier Le Corbusier เป็นทั้งสถาปนิก มัณฑนากร นักผังเมือง จิตรกร และนักเขียน ผลงานของเขามีเอกลักษณ์และปลุกพลังความเป็นสมัยใหม่ได้อย่างน่าทึ่ง รวมทั้งมีอิทธิพลต่อวงการสถาปัตยกรรมในช่วงศตวรรษที่ 20 เป็นอย่างมาก Modern Man and His Body Le Corbusier ศึกษาสัดส่วนทองคำและภาพวาดวิทรูเวียนแมนของลีโอนาร์โด ดาวินชีอย่างลึกซึ้ง เขาคิดทฤษฎีเลอโมดูล่าเพื่อสร้างสัดส่วนของร่างกายมนุษย์ที่เป็นสมัยใหม่ สำหรับใช้เป็นทฤษฎีพื้นฐานในการออกแบบสถาปัตยกรรมของเขา โดยสร้างกราฟิกเลอโมดูล่าขึ้นในปีค.ศ. 1943 และนำมาใช้เป็นกฎในการจัดวางองค์ประกอบให้รูปด้านของอาคาร จัดพื้นที่การใช้งานภายในอาคาร และกำหนดสัดส่วนเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ A house is a machine for living in. Le Corbusier กล่าวถึงการออกแบบที่อยู่อาศัยว่า จะต้องเป็นสถาปัตยกรรมที่ตอบสนองการใช้งานอย่างแท้จริง เปรียบเสมือนกับเครื่องจักรซึ่งมีหน้าที่ชัดเจน ในปีค.ศ. 1925 เขาได้สร้างอาคาร Pavilion de l'Esprit Nouveau เพื่อแสดงให้เห็นต้นแบบของบ้านสำหรับชีวิตสมัยใหม่ ไปจนถึงเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งและภาพวาด สำหรับผลงานที่คนส่วนใหญ่มักนึกถึงก็คือวิลล่าซาวัว ในปีค.ศ. 1931 เป็นบ้านที่เขาออกแบบเพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของทฤษฎีสถาปัตยกรรมที่เขาคิดขึ้นมา ซึ่งแนวความคิด 5 ประการในการออกแบบสถาปัตยกรรมประกอบไปด้วย 1. การยกพื้นสูงลอยตัวทำให้มีลักษณะเบา 2. หลังคาแบนและมีส่วนบนดาดฟ้า 3. มีการจัดผังพื้นที่การใช้งานที่อิสระเพราะผนังไม่ต้องรับน้ำหนัก 4. มีหน้าต่างที่เป็นแนวนอนเพื่อรับแสงและระบายอากาศได้ทั่วถึง 5. ผนังด้านนอกของอาคารสามารถออกแบบได้อย่างเป็นอิสระ เพราะไม่ต้องรับน้ำหนักเหมือนแต่ก่อน นอกจากนี้ Unit Habitation ซึ่งเป็นแนวความคิดเกี่ยวกับการอยู่อาศัยร่วมกันในลักษณะอาคารใหญ่ ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเมืองหนึ่ง โดยใช้ทฤษฎีเลอโมดูล่าเป็นตัวกำหนดสัดส่วนของพื้นที่อาคารที่อยู่อาศัย ประกอบไปด้วยฟังก์ชันที่ตอบสนองชีวิตประจำวัน เช่น ร้านค้า ร้านอาหาร โรงแรม ร้านทำผม สถานที่ออกกำลังกาย และโรงเรียนสอนเด็กเล็ก เป็นต้น ซึ่ง Unit Habitation นี้ได้รับการจัดสร้างขึ้นจริงในปีค.ศ. 1952 ที่เมืองมาร์เซย ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส และที่กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนีในปี 1957 LC4 Chair Form and Function should be at the service of relaxation LeCorbusier ออกแบบเก้าอี้หลายตัว ซึ่งล้วนเป็นการออกแบบโดยคำนึงถึงแนวความคิดสมัยใหม่ คือใช้วัสดุที่เป็นโลหะมันวาว เพื่อให้โครงสร้างของเฟอร์นิเจอร์แลดูเบา และการใช้หนังสัตว์เพื่อเพิ่มความสบายเมื่อได้นั่ง เขาออกแบบเก้าอี้ LC4 ร่วมกับปีแอร์ ชานแลและชาร์ลอต เพอร์โรนในปี ค.ศ. 1928 โดยเป็นเก้าอี้ที่เน้นรูปทรงและองค์ประกอบที่สมบูรณ์โดดเด่น ด้วยเส้นโค้งที่ตอบโจทย์การพักผ่อนของร่างกาย LC4 แสดงถึงความเป็นอัจฉริยะในการออกแบบ เป็นที่นิยมชมชอบ และยังมีผลิตขายอยู่จนถึงปัจจุบันโดย คาสซิน่า ซึ่งเป็นบริษัทที่ได้รับลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องจาก Foundation Le Corbusier Geometric Purity การทำงานศิลปะแนว Purism ซึ่งเน้นความงามที่แท้จริงของรูปทรง ทำให้ LeCorbusier ได้ค้นพบตัวเองและค้นพบความงามในรูปทรงต่างๆ เขาออกแบบโบสถ์นอเทอร์ดามในปี 1955 ที่เมืองลงชองของฝรั่งเศส ให้เป็นเหมือนประติมากรรมชิ้นหนึ่ง โบสถ์นี้มีรูปทรงแปลกตา และเป็นหนึ่งในตัวอย่างสถาปัตยกรรมแห่งศตวรรษที่ 20 ที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก นอกจากผลงานทางสถาปัตยกรรมที่เขาได้สร้างขึ้น LeCorbusier ยังได้ทิ้งแนวความคิดเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมไว้ให้คนรุ่นหลังอีกมากมาย เขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับทฤษฎีการออกแบบสถาปัตยกรรม และการวางผังเมืองไว้หลายเล่ม อาทิ Toward a New Architecture ในปี 1923 Le Modular ในปี 1948 และ 1955 ล้วนแต่เป็นหนังสือที่นักศึกษาสถาปัตยกรรมต้องอ่านและประกอบการเรียนจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม LeCorbusier ไม่มีทายาทเขาจึงจัดตั้ง Foundation LeCorbusier เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการรวบรวมผลงานของเขาเอาไว้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งในปัจจุบันผลงานการออกแบบของ Le Corbusier 17 ชิ้น ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกได้แก่ Unité d'Habitation คืออาคารพักอาศัยที่ตั้งอยู่ที่เมืองมาร์เซยทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส ไมซันกิเยตเป็นสตูดิโอและที่พักอาศัยของเรเน่ กิเยตนักวาดภาพและนักวิจารณ์ศิลปะชาวเบลเยียม Capitol Complex เมืองจันดีคร ที่ทำการรัฐบาลประเทศอินเดีย The National Museum of Western Art กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ไวเซนโฮฟ ซิสลุง เอสเตท เป็นบ้านจัดสรรที่สร้างขึ้นเพื่อจัดแสดงนิทรรศการ Deutsche Werkbund ในเมืองสตุตการ์ทประเทศเยอรมนี เคอร์เชสเฮาส์ ลาพลาตา ประเทศอาร์เจนตินา เทอรี่แซงมารีเดลาโทเล่เมืองลียงประเทศฝรั่งเศส โรงแรมที่เรียบง่ายแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาที่มีทัศนียภาพอันงดงามในคอนแวนต์โดมินิกัน วิลล่าซาวัว เป็นอาคารพักอาศัยทรงโมเดิร์นตั้งอยู่ที่พอยต์ซี นอกเขตเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศส โบสถ์นอเทรดามดูโอ เมืองโรงชอง ประเทศฝรั่งเศส วิลล่าลาโลช หรือไมซันลาโลช เป็นบ้านพักอาศัยในปารีส วิลล่าเลอแล็กซ์ เป็นอาคารที่พักอาศัยในเลคเจนีวา ในเมืองโคโช ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซิตี้ฟูเกตเดอเพสเซกเป็นอาคารที่ตั้งอยู่ในเมืองเพสเซกชานเมืองบอประเทศฝรั่งเศส อิมมูเบิลคลาเต้เป็นอาคารอพาร์ตเมนต์ในนครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อิมมูเบิลมอริเตอร์เป็นอาคารอพาร์ตเมนต์ที่ตั้งอยู่ในประเทศฝรั่งเศส ยูไซโคลด เอดูวอลแฟคทอรี่เมืองแซงดี ประเทศฝรั่งเศส คาร์บอนอนเดอเลอคบูซิเย ประเทศฝรั่งเศส ไมซันเดอลาคัลเจอร์ เมืองเฟมินี ประเทศฝรั่งเศส และนี่คือทั้งหมดของ Le Corbusier ผู้เป็นตำนานแห่งวงการสถาปัตยกรรมโลก ขอขอบคุณครับ